สวัสดีครับ มาพบกับกบอีกเช่นเคยครับ กับช่อง Car Toyota By กบซ่าเพจ Facebook โตโยต้าป้ายแดงโปรโมชั่นโดนใจนะครับ วันนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆนะครับ แนะนำเส้นทางครับไปโชว์รูมผมครับโตโยต้าเอ็มไพร์สาขาตลิ่งชันนะครับหรือสำนักงานใหญ่นะครับ อยู่ตรงถนนกาญจนานะครับ ตอนนี้ผมกำลังมุ่งหน้านะครับ มาจากบรมราชชนนีครับอ่ะเดี๋ยวเราลองไปดูกันครับนะครับ ตรงนี้ก็เป็นเส้นทางนะครับ ผมมาจากบรมราชชนนีนะครับ ให้ลูกค้าเข้าคู่ขนานในเลยนะครับ ผมนี่นะครับ แล้วก็ไม่ว่าลูกค้าจะมาจากทางเส้นทางไหนนะครับ ก็ให้ยึดง่ายๆเลยครับ หรืออาจจะ search ใน Google Map ได้เลยนะครับว่า Toyota Empire สาขาตลิ่งชันนะครับ เดี๋ยวผมปัก นี่ครับกับรถใต้สะพานตรงนี้นะครับ ยังไงแล้วผมฝากกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งช่อง Car Toyota By กบเพจ Facebook Toyota ป้ายแดงโปรโมชั่นโดนใจด้วยนะครับ นี่ครับโชว์รูมเราครับผม มีรถมือหนึ่งมือสองไว้คอยบริการเลยนะครับ ลูกค้ามาถึงแล้วนะครับ มาจอดตรงพื้นที่ จอดของลูกค้าได้เลยนะครับ นี่ครับ เรามีรถโชว์ให้ลูกค้าเยอะแยะมากมายเลยนะครับ